ที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันจะมีคำคำหนึ่งเขาเรียกว่า sign of time สัญญาณแห่งกาลเวลา
ในคติของเรานี้เราถือว่าสิ้นโลกแน่นอน
โลกเราเนี่ยจะ ปกคลุมไปด้วยความมืดเนื่องจากแสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถผ่านมาได้
ในอัลกุรอานจะบอกถึง ดวงอาทิตย์จะดับแสง ถ้าเมื่อดวงอาทิตย์ดับแสงในโลกนี้ก็จะมืด นะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็คงจะอยู่ไม่ได้
จากความเชื่อและคำทำนายถึงอาถรรพ์วันล้างโลก ภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นบนโลกจะกลายเป็นหายนะพร้อมพิพากษาโลกในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง
ท่านผู้ชมครับเรื่องจริงผ่านจอในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอเรื่องราวของสุริยคราสเต็มดวงที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับที่นานที่สุดในศตวรรษหลังจากที่ออกอากาศไปนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายนะครับมีการตั้งกระทู้ด่วนในเว็บไซต์ถามถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับว่าจะเป็นสัญญาณบอกเหตุถึงวันสิ้นโลกในปี สองพันสิบสอง หรือว่าอีกสามปีข้างหน้าจริงหรือไม่ก็มีการตั้งคำถามกันอย่างมากมายนะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้มีคำตอบในเรื่องจริงเรื่องนี้ครับ
ภัยพิบัติที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงและฆ่าชีวิตมนุษย์ในรูปแบบต่างๆมาตลอดหลายปี หลายคนเชื่อว่า โลกของเรากำลังเดินทางไปสู่จุดสุดท้าย ตามที่ปฏิทินของชาวมายาได้กำหนดไว้ว่า อีกสามปีข้างหน้าโลกจะถึงกาลอวสาน
ตามวัฒนธรรมของเผ่ามายาซึ่งอยู่ในเซาท์อเมริกาเนี่ยนะฮะอยู่ทางเม็กซิโกแถวสมัยก่อนยังไม่มีเม็กซิโกนะฮะชาวมายันซึ่งเป็นชนเผ่าน้อยที่อยู่แถบนั้น ก็มีการบันทึกไว้ว่า ชาวเผ่ามายันเนี่ย ได้มีปฏิทินของตัวเองปฏิทินของเผ่ามายันไม่เหมือนกับปฏิทินทั่วไปคือปฏิทินทั่วไปเนี่ยจะจะทบไปข้างหน้าแต่ของมาย่าเนี่ยของเผ่ามายันเนี่ยจะนับถอยหลัง แล้วก็เผอิญเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าปี สองพันสิบสอง เนี่ยจะเป็นวันที่ปฏิทินของเผ่ามาย่ามาถึงเลขศูนย์ นะก็มีคนพูดกันมากเลยว่าจะถึงวันที่จะสิ้นยุคหรือวันที่ จะสิ้นสุดของโลกซึ่ง ผมก็ไม่ทราบนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเผ่ามาย่าเขามีปฏิทินเป็นแบบนั้น
ปฏิทินมายาถูกกำหนดขึ้น สิบสาม ช่วง หรือ สิบสาม แบ็กทัน โดยแบ็กทันสุดท้ายอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบสอง ซึ่งเมื่อเชื่อมโยงไปกับคำทำนายของนอสตราดามุส ก็พบว่ามีข้อมูลบางอย่างเชื่อมโยงกัน
หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเนี่ยนะก็จะเกิดมีเหตุการณ์ สามสี่ อย่างที่สำคัญนะฮะอันแรกก็คือหนึ่งมีสงครามย่อยๆนะฮะอันที่สองเนี่ย เป็นเรื่องของเอ่อความอดอยากในโลกมนุษย์อันที่สามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ความกึกก้องของน้ำทะเลนะฮะแล้วก็อันที่สี่ก็คือโรคระบาด อันนี้ครับเป็นสี่ ข้อที่ นอสตราดามุสได้ทำนายไว้ หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
จากการคาดคะเนและการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ พบว่าที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่ละครั้งนั้นมีความรุนแรงมากขึ้นทุกครั้ง มนุษย์ต้องพบกับการสูญเสียในแต่ละครั้งเพิ่มเป็นทวีคูณ นอกจากนี้ยังพบว่ามีสัญญาณหลายอย่างที่บ่งบอกว่าอีกไม่นานความหายนะจะเกิดขึ้นบนโลกอย่างรุนแรง และในประเทศไทยของเราก็พบว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นมีความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติมากมาย ทั้งชายฝั่งที่หายไป และภัยธรรมชาติครั้งรุนแรงเกิดขึ้นหลายครั้ง และนับจากนี้เป็นต้นไปมนุษยชาติถึงคราวต้องสูญเสีย สัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นให้ผู้คนหวาดผวากับเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ตามกำหนดการของวันพิพากษาโลก
ชาวพุทธเรานับถือพระพุทธเจ้าเราตรงที่ว่าท่านทรงทราบหลายๆอย่างแล้วก็ มีเรื่องนี้เนี่ย มีศิลาจารึกเอาไว้ด้วยนะว่าพระพุทธองค์ได้ทรงทำนายเอาไว้ว่า ถึง การเวลาสิ้นโลก ได้เหมือนกัน
ก็คือหมายว่าต่อไปเนี่ยอาณาจักรทั้งหมดนะครับก็คือเขาใช้คำว่าโลกจะเป็นพระอาณาจักรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์สิ่งที่ สิ่งที่คนตายหรือคนเป็นก็จะมาอยู่ร่วมกันและวันนั้นก็คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งขององค์พระเป็นเจ้าครับ
ครับในศาสนาอิสลามนั้นมีหลักความเชื่อในเรื่องของวันสิ้นโลกด้วยเช่นเดียวกัน หลักความเชื่อของ ศาสนาอิสลามก็จะถือว่าเป็นหลักสำคัญนะครับที่จะต้อง มีวันสิ้นสุดของโลกนี้และก็มีวันที่ มนุษย์นั้นจะถูกบังเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อตอบแทนสิ่งที่เขาได้กระทำไว้ขณะอยู่ในโลกนี้
แม้ภัยธรรมชาติอาจเป็นสาเหตุของวันสิ้นโลกแต่ที่สหรัฐอเมริกาได้มีกลุ่มศึกษาเรื่องของวันสิ้นโลกโดยพวกเขาเชื่อว่าอาจจะเกิดจากสิ่งลึกลับนอกโลกก็ได้
แล้วจากนั้นก็เกิดการเรียงตัวของดาวเคราะห์เป็นรูปกากบาทที่เรียกว่ามหาสวัสติกะหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดจะเห็นว่าภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงเยอะน้ำแข็งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ละลายอย่างน่าอย่างน่าอย่างน่าตกใจแล้วก็จะมีเรื่องน้ำท่วมแน่นอนมนุษย์ต่างดาวก็เตือนเรื่องน้ำท่วม นะแต่ไม่ใช่ท่วมแบบสิ้นบ้านสิ้นเมืองจะถึงขนาดว่าไม่มีคนเหลืออยู่จะมีโรคระบาดเกิดขึ้นที่เป็นโรคซึ่งผู้คนจะต้องได้รับการติดเชื้อทางลมหายใจ นะตั้งแต่โรคซาร์โรคอะไรจนถึงโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ซึ่งเขาบอกล่วงหน้าแล้วแล้วก็เราก็จดบันทึกเราก็รวบรวมอยู่ แล้วก็จะบอกว่าหลังจากนี้ประมาณอีกสัก สองสาม ปีจะมีลักษณะร้ายแรงกว่านี้อีก